ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้นะครับผมมารีวิวนะครับผมอีวานโทนี่คนนี้ทีมชาติอังกฤษนะนะคือก็ใช้อยู่นะ ใช้เล่นอีเวนต์นะครับผมก็ถือว่าเล่นดีเหมือนกันคนนี้นะครับผมวิตันเก้าสามบุญแล้วเก้าหกนะฮะบุญแล้วเก้าหกก็ค่อนข้างที่จะเล่นดีนะเพราะว่ายิงก็ได้ลูกโหม่งก็ดีนะฮะก็อ่าเป็นสไตล์ที่แบบชอบปั่นป่วนในกรอบเขตโทษนะคนนี้นะฮะโอเค stat นะผมอ่าถ้าเกมรุกแปดหกนะฮะถ้าเกมรุกแปดหก ball control เจ็ดเจ็ดเลี้ยงบอลเจ็ดสี่แล้วบอลกับตัวเจ็ดเก้านะครับผมส่งสั้นเจ็ดสองเปิดบอลอ่าหกเจ็ดเปิดบอลไม่ดีแต่ส่งสั้นได้อยู่นะจบสกอร์แปดห้าลูกโหม่งแปดห้าโอเคยิงได้โหม่งได้นะครับผมความโค้งไม่ได้นะ aggression ได้แปดสามนะฮะ speed แปดสอง speed ต้นแปดสองก็ถือว่าความเร็วใช้ได้เลยนะนะกระโดดเก้าสิบอาจจะเป็นทีเด็ดเลยว่ะนะลูกโหม่งลูกยิงนะแข็งแกร่งแปดสี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย balance เจ็ดสองแล้วก็ stamina แปดสองนะครับผมสำหรับอ่าอีวานโทนี่นะฮะโทนี่โทนี่ skill นะครับผม cut behind turn มีโหม่งมียิงลูกพุ่งนะฮะยิงลูกพุ่งยิงท่ายากยิงโดยไม่ต้องจับบอลเล่นบอลจังหวะเดียวจุดโทษเรียกฟาวล์เล่นลูกกลางอากาศได้ดีแล้วก็เล่นในเกมที่กดกันกดดันได้ดีนะครับโอเคนะฮะอีวานโทนี่มานะลองดูผมใช้ผมใช้บ่อยนะเอาจริงผมใช้บ่อยนะนะเล่นอีเวนท์ที่ชาติอังกฤษก็คนนี้แหละตัวแบกนะครับโอเคครับผมไปลงสนามกันดีกว่านะฮะโอเคผมมาเกมแรกสำหรับอีวานโทนี่นะครับผมกองหน้าที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้นะทั้งโหม่งทั้งยิงได้หมดสองอย่างนี้นะครับผมถึงค่าพลังจะไม่เยอะแต่ก็เล่นไม่ยากนะครับผมอีวานโทนี่มาคมคมโหม่งดีๆนะครับผมไปฮะอีวานโทนี่ครับผมอิมบัปเป้ฮะมาติโดไม่ถึงดูครับผมมาอีวานโทนี่มาฝั่งนี้ก่อนไปแล้วลูกนี้อ่ามาดีหลุดอย่างนี้ขอขอเน้นเน้นนะนี่คือพยายามผ่อน speed กะแบบหลอกๆยิงๆหน่อยยังไม่ได้ฮะมาที่อีวานโทนี่ไม่ถึงแม่ตักส้นลูกนี้โอ้เสียดายลูกหลุดไปยิงนะไม่เข้าได้ยังไงนะครับผมมาอีกแล้วไปไปลูกนี้ขอขอละกันนะครับผมมาแล้วฮะสำหรับอีวานโทนี่นะครับผมเห็นไหมความเร็วมันก็ไม่ใช่ว่ามันช้ามันก็เร็วนะลูกยิงแหมแต่ลูกแรกนี่น่าเสียดายนะมาได้หนึ่งแล้วสำหรับอีวานโทนี่นะครับผมอีวานโทนี่ฮะลงมาต่ำเหลือเกินไปอีกแล้วนะครับผมดูคนเดียวลูกนี้สวยๆไปอุ๊ย speed ไม่มานี่มาไปก่อน speed ไม่มา โดแทงอีวานโทนี่โอ้โหสองลูกคนเดียว มาแล้วว่ะ มาแล้วว่ะ นะฮะ มาแล้วว่ะเออเฮ้อยังเดือดนะครับผมอาทิโดฮะ อีวานโทนี่แทงให้โดสวยๆจ่ายดีเหลือเกินโดยิงโอ้โหโด ยิงไม่เข้านะครับผมลูกนี้ น่าเสียดายเลยฮะ จ่ายสวยเลยนะ แหมยิงด้วยซ้ายไม่เข้านะฮะมาที่อีวานโทนี่โดนัลโดเอาไปอีกแล้วโอ้โหมาอีกแล้วอีวานโทนี่ความเร็วความเร็ว โหช่องนี้โดเล่นเสาแรกเรียบร้อยเลยนะครับผม โอ้โห assist หนึ่งยิงสอง นะฮะคือความคล่องตัวเนี่ยมันได้จริงๆและจ่ายบอลดีด้วยนะ นะครับผม สวยๆนะฮะ สวยๆเลยลูกนี้นะครับผม น่าจะหลุดไปแล้วเลยนะ น่าจะหลุดไปแล้วเกมแรกรู้เรื่องเลยว่ะอีวานโทนี่คือเป็นตัวที่ผมใช้จริงนะนะเป็นตัวที่ใช้จริงอีเวนต์ของไอ้ห้าสิบทองไอ้ทองห้าสิบอ่ะนั่นก็ตัวนี้แหละตัวแบกเลยสำหรับอีวานโทนี่ นะฮะตัวจี๊ดตัวตึงลูกมงได้ลูกยิงได้นะครับผมโอเคเกมแรกน่าจะหลุดไปแล้วนะไปต่อเกมที่สองกันนะครับผมไปฮะโอเคผมมาเกมที่สองสำหรับอีวานโทนี่นะครับผมเกมแรกเดือดเลยว่ะ นะยิงไปสอง assist หนึ่งสวยๆนะครับผมเป็นตัวที่เล่นไม่ยากนะเพราะว่าความเร็วก็ถือว่าใช้ได้ไม่ได้เร็วมากหรอกแต่ใช้ได้ ยิงคมมงดีนะอีวานโทนี่เอาดักได้สวย มาให้โดก่อนโดไม่ถึงลูกนี้อีวานโทนี่ฮะเอาข้างดีกว่า เอาข้างดีกว่า อืมลูกนี้จ่ายไม่สวยเท่าไหร่เอาแหลกด้วยเอา เอา ยิงโอ้โหโดนเตะข้างหลังไม่ฟาวหรอวะ คือมันเกมมันแปลกๆนะวะช่วงเนี้ย โอ้โห ถ้าเป็นชีวิตจริงคือมีใบเหลืองใบแดงอ่ะเมื่อกี้แม่ อาทิโดวานโทนี่ฝากโดโดแทงเอาคืนก่อนโดไปริมเส้นก่อนละกัน นะลูกนี้ขอ ยกจะยกไม้วานโทนี่ซะหน่อย นี่ยังครับผมยังฮะยังฮะ ลูกเปิดเหรอ ลูกเปิดเหรอ มาเนมานี่แหละโค้งโค้งเข้าไปฮะ โค้งโค้งคริสเตียโน่ว่ะนะครับผมไปปั๊มมาได้ฮะปาดเข้าในอีวานเรียบร้อยเลยนะครับผมลูกนี้ นะฮะโอ้โหล้มตัวยิงด้วยนะ หวาดเสียวนะครับผมหวาดเสียวซะเหลือเกินตัวนี้ฮะ มาให้เนมาเนมา ไปเลยละการลูกนี้แทงให้โดโอ้โหเกือบหลุด ไม่หลุดโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นนะครับผมแม่ มาที่โดฮะ ฝากไปอีวานตัวนี้ ไปไม่ได้ส่งเอ้ยเกือบเสียเหมือนกัน โดโอ้โหจ่ายลูกนี้จบเลย นะโอ้เคลียร์มันจบเกมครึ่งแรกโอ้โหเจอไปสามเม็ดเลย นะเจอไปสามเม็ดเลยว่ะสู้ไม่ไหวว่ะนะเฮ้ยอีวานโทนี่ครับผมฝาก แทงทะลุไปนี่มา นี่มายังไง ยกโดขึ้นมง ไม่ได้ครับผมนี่มาปาดอีกทีติดเซฟ เชี่ยเสียเกินนะมาทีนี้มาครับผมนี่มาจูเนียร์ อีวานโทนี่กลับก่อน ไม่รีบไม่รีบ ไม่รีบ นี่มาอุ้ยล้ำหน้าปะเนี่ย โอ้ล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ อีวานโทนี่ฝาก ไปแหลมผาดยกโอ้โหเหล็กนิดนึง นะมีเหล็กนิดนึงไปที่อีวานโทนี่ฮะ ฝากโดโดคืนโดคืนไม่พ้น อีวานโทนี่ไปนู่นให้นี่มานี่มาถึงก่อน ถึงก่อนโอ้โหโดนชนได้ฟรีคิกลูกนี้ นะ โอ้ไกลสุดเลยนะ โคตรไกลนะ โคตรไกลเลย จอยมานี่แทงลูกนี้โรนัลโด สับ ไม่เข้าอีก นะฮะ ไปได้ฮะคริสเตียโนคริสเตียโน ปาดอีวานโทนี่พลิกขวาเรียบร้อยมาเลยฮะ ลูกนี้ ถือว่าใช้ความแข็งแกร่งได้ ได้เป็นประโยชน์อะนะครับผมบังพลิกแล้วก็ยิงคมๆโหตามทันไหมเนี่ยสามลูก ตามยากเลยครับผม นะ สามลูกตามยากเลยนี่มาครับผม ไปก่อนไหมโอ้โหเหล็กจังวะ เหล็กจริงมาอีวานโทนี่มาให้เนย์มาร์เหล็กว่าเกมนี้ เหล็กเหล็ก โหไม่มีใครมาเลยปะ มาอีวานโทนี่ อีกแล้ว อีกแล้ว นะครับผมโหต้านไม่ไหวเจอไปสามเม็ดตามไม่ทัน แต่ยิงไปสองลูกสำหรับอีวานโทนี่ในเกมนี้ นี่ นะโอเคก็ถือว่าเป็นสองเกมที่ยิงได้ค่อนข้างเยอะนะอีวานโทนี่นะครับผมสองสองเกมรวมกันก็สี่ลูกอะนะฮะ แต่โอ้โหเกมนี้โดนเยอะช่วงเกมครึ่งแรกครับผม นะประมาทไปหน่อย นะเป็นอีวานโทนี่ได้ไป เจ็ดจุดห้า ในเกมนี้นะแต่ก็ตามไม่ทันนะครับผมตามไม่ทันเจอไปสามเม็ด นะโอเคประมาณนี้โดยรวมก็ถือว่าตัวที่เล่นง่ายเลยนะครับผมเล่นง่ายยิงคมแข็งแกร่งในอีวานโทนี่ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ลองใช้กันดูนะครับผมเป็นตัวทีมชาติอังกฤษนะจับลงอีเวนต์ก็สบายนะครับผมมันเป็นตัวที่ใช้งานได้นะครับผมมีประโยชน์แน่นอนนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.